บริหารราชการแผ่นดินมาจากวันที่ 1 กันยายน 2566 จนถึงวันนี้นับเป็นเวลา 240 กว่าวันแล้วนะครับ เกือบเกือบ 9 เดือนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ กำลังจะเดินเข้าสู่เดือนที่ 10 พรรคเพื่อไทย ในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ตัดสินใจ ได้อย่างถูกต้อง นะครับ วันนี้เรามาทบทวนในสิ่งที่เราตัดสินใจไป ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ แล้วก็ไม่รอให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาหมดวาระ ในเดือนพฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ นะครับ หากเรารอปัญหาต่างๆ และความสำเร็จที่ค่อยๆทยอยออกมาออกดอกออกผลมาเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือที่มาของการจัดงานของวันที่ 3 พฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะครับ นอกจากนี้ภายในงานจะมีการเปิดตัวผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ หรือว่านายกอบจ ในนามของพรรคเพื่อไทยบางส่วนนะครับ เพื่อประกาศถึงความพร้อมและความสำเร็จในการทำงานที่ผ่านมาของนายกอบจที่ ปฏิบัติหน้าที่แล้วในนามของพรรคเพื่อไทย